สาวแบบหลับสนิทมากครับ ตั้งแต่ ถอดเสื้อผ้าแต่งตัวอาบน้ำสระผมล้างหน้าด้วยนะ ก็ยังไม่ ดู สภาพของเด็กดื้อ หมดคาบเลยหมดคาบเด็กดื้อเลย ไม่ตื่นตอนนี้น้องจะ10 เดือนแล้วนะ เหนื่อย เหนื่อยจากการกินข้าวแล้ว โอ้โห หลับสนิทเหนื่อยมาก ตื่นเช้าไง ให้ดูนะ พ่อจะพลิกหน้า พลิกมาทางนี้ลูกโอ้ ไปทาครีมที่หน้าน้องก่อน ปกติน้องจะ กรีดร้องมาก กรีดร้องตอนที่ทาครีมเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบให้ใครมายุ่งกับหน้าเขาเท่าไหร่ แต่ ฝุ่นอะไรมันเยอะหน้ามันก็แห้งใช่ไหมครับโอ้ มันก็ต้องทาไม่งั้นแบบหน้ามันแห้งเป็นขุยเลย อันนี้ใช้ครีมเซราวีทานะ โอเค มาดูสิปั่นหูจะตื่นไหม พ่อต้องปั่นหูให้น้องก่อน นี่ปั่นหู ปั่นหูก็นิ่ง เมื่อกี้แบบโอ้โหหลับสนิทจนขนาดที่ผมต้องแบบ ไปฟังจมูกหายใจอยู่ไหม มันสนิทไปไหม น้ำลูบหน้าก็ยังไม่ตื่น ซัดกันตั้งแต่เช้า ไม่กินข้าวกินนมเลย โอ้โหโอเค มากลับหัวลูก มีสะดุ้งเล็กน้อยนะตอนกลับหัว ไม่ใช่สนิทที่แบบไม่รู้เรื่องเลยนะ เป็นไงครับ มีใครเคยหลับสนิทขนาดนี้ไหม ปั่นหูก็ยังไม่ตื่น สระผมก็ไม่ตื่น พอเผลอแปรงฟันนี่ก็ไม่ตื่น สนิทมาก นอนเลยลูก นอนได้ก็นอนเลย ตื่นมากรีดร้องใหม่ ปั่นหูให้อยู่ โอเค ตอนนี้ปั่นหูเสร็จแล้วจริงๆก็จะต้องเหลือใส่เสื้อผ้า แล้วก็แปรงฟันนะ